PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับ ครับวันนี้เราได้ รถเข็นตัดหญ้านะครับเป็นเครื่องเบนซิน น่าจะประมาณ 5.5 แรงฮะ ยี้ห้อEUROE นะครับ มาในอาการ สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเราลอง ไปรื้อดูกันครับว่าสาเหตุไหนที่ทำให้เครื่องตัวนี้มันสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมดูแรงอัดดูก่อนครับสตาร์ทดู เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเครื่องนี้ยังมีแรงอัด โอเคนะครับเพื่อนเครื่องก็ยังมีแรงอัดดีเดี๋ยวเราเช็คลำดับต่อไปคือเช็คระบบไฟฮะเดี๋ยวดูไฟที่หัวเทียน หัวเทียนใหม่นะฮะรอยคุณลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้ว เดี๋ยวลองเช็คไฟดูฮะว่ามีไฟออกหัวเทียนไหม สังเกตดูที่ไฟนะฮะถ้ามันระบบสตาร์ทดีเนี่ย ไฟจะต้องมีกระโดดตรงนี้ฮะ ถ้าระบบไฟดีเนี่ยมันต้องมีไฟสตาร์ทตรงนี้ฮะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวถอดฝาครอบเครื่องออกครับ ครับ เพื่อนๆครับจากปัญหาเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมก็คิดว่าไอ้ตัวคอยจุดระเบิดตัวนี้มีปัญหานะฮะก็ได้สั่ง อะไรมาละนะฮะก็สั่งมาจากเมืองจีนนะฮะเพราะว่า ผมเองก็หาตัวอะไหล่ตัวนี้ในประเทศไทยไม่ได้นะฮะที่มันมีลักษณะ ของขาคอยตัวนี้เป็นแบบนี้ฮะลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยหายากฮะ เป็นเครื่องตัดหญ้าน่าจะนำเข้าจากจีนนะฮะก็เลยหาอะไรยาก ก็เลยใช้เวลาสั่งอะไหล่นานนิดนึงฮะ แต่ก็ได้มาฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่า อะไรมามันจะตรงรุ่นไหม ผมแกะมาในบางส่วนละ นะฮะ นะฮะได้มา ตัวนี้ได้สาย กาวตัวนี้มาด้วยนะฮะเนี่ย โอเคนะฮะ ก็ลองเทียบ body ดู ก็เหมือนกันฮะเนี่ย ถ้า body ถ้าขนาดนะฮะ แล้วก็ตัว ขดลวดเองไอ้ขาคอยเองนะฮะเท่ากัน รูก็ตรงกันนะฮะเนี่ย ก็เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม แต่ดูลักษณะกายภาพทั่วไปแล้วเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างฮะ ไม่มีอะไรแตกต่างฮะมีหัวมันก็จอกมาให้หัวใส่หัวเทียนฮะเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวยังไงลองวัดโอห์มกันดูฮะว่า ระหว่างตัวที่เราคิดว่ามันเสียกับตัวดี ค่าโอห์มที่เราวัดได้เนี่ยมันจะออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมตีตารางนะฮะเพื่อนจะได้ ดูตัวเลขง่ายๆ เดี๋ยวผมเป็นตีตารางเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันฮะ แบ่งเป็น2ช่องนี้เนาะ ตรงนี้เป็นเสียแล้วกันฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นดีเนาะ ที่เราคิดว่าเสียที่เราคิดว่าดีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะแบ่งเป็น2ส่วน เป็นแรงต่ำนะฮะวัดแรงต่ำ ด้านแรงต่ำไฟต่ำนะฮะกับแรงสูง โอเคครับเดี๋ยวเราวัดค่าโอห์มกันเลย นะฮะเอามิเตอร์มาวัดดูแล้วก็บันทึกค่า โอเคนะฮะขอขยับแสงไฟหน่อยฮะแสงสะท้อนเรามองไม่เห็นตัวเลข ตอนนี้น่าจะมองเห็นแล้วนะฮะ โอเคครับเพื่อน ขั้นแรกเดี๋ยวเราวัดแรงต่ำกันก่อนตัวเสียนะฮะแรงต่ำด้านแรงต่ำก็คือให้เราวัดขั้วตรง ที่มาจากเครื่องนะครับที่เข้าที่ปลั๊กตัวนี้ฮะ แล้วก็ ที่ขาที่เป็นเหล็กตัวนี้ฮะ ขดลวดตัวนี้ โอเคนะลองวัดดูนะฮะว่าค่าที่เราวัดได้จะได้เท่าไหร่ แล้วก็บันทึกค่าไว้ นะฮะ 2.1 โอห์มนะฮะด้านนี้ถือว่าเป็นด้านแรงต่ำนะครับ แรงต่ำตัวเสีย 2.1 โอห์มนะฮะ โอเคฮะแล้วก็ลองวัด ด้านแรงสูงนะฮะแรงสูงก็คือจับที่ขั้ว ตัวนี้นะฮะแล้วก็ ที่ขั้วหัวเทียนตัวนี้ฮะ แล้วก็วัดที่ขั้วหัวเทียนนะฮะ โอเคนะฮะอ่านค่าฮะ 7.26K ตรงนี้ได้ 7.26 K โอห์มนะฮะเนี่ย เดี๋ยวอีกทีนะฮะ เดี๋ยววัดดูอีกทีนะฮะ นะฮะ 7.26 7.27K นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวดีกันบ้างนะฮะ ผมวัดผิดแล้วฮะโทษทีฮะ ตรงนี้ต้องเป็น 7.26K โอห์มนะฮะ ด้านสูง ตัวนี้ผมคล่อมไปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดด้านดีกันนะฮะ ว่าได้เท่าไหร่ 2.4 โอห์มนะฮะ แรงต่ำได้ 2.4 โอห์ม ก็อยู่หลักโอห์มนะฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงด้านแรงต่ำนะครับ นะฮะ ตรงนี้ได้ 2.5 โอห์มนะฮะ โอเค ลองวัดด้านแรงสูงดูนะฮะ ว่าแรงสูงก็ จิ้มไปที่ขั้ว ของ ที่เข้าที่หัวเทียนนะฮะ แล้วก็วัดที่ปลั๊กตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ได้ 7.558K ถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมไม่เห็นว่าโอห์มมันจะแตกต่างนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองไปติดตั้งดูฮะ ตัวดีติดตั้งดูแล้วดูว่าไฟมันออกไหม ครับติดตามชมครับ โอเคครับเพื่อน เราก็ได้ตัวใหม่มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราขัดเอากระดาษทรายมาขัดไอตัว มูเล่แล้วก็ตัวแม่เหล็กถาวรนี้หน่อยฮะ เพราะว่าสนิมขึ้นฮะ ก็ขัดทำความสะอาดหน่อย โอเคครับ หลังจากนั้นก็เช็ดให้สะอาดฮะ ครับหลังจากนั้นให้เพื่อนหาเศษกระดาษนะฮะกระดาษ A4 นี่ก็ได้ฮะพับเป็น4ทบฮะ1 2 3นะฮะมันเป็น3ทบแต่ด้านในมันจะมี1 2 3 4กระดาษอยู่4ชั้นนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆ นำมาวางที่ตัวคอยเลยฮะ นี่ฮะตัวโมเล่ตัวนี้เลยฮะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำคอยมาวางฮะ ในตำแหน่งนี้ยังไม่ต้องวางที่ตำแหน่งแม่เหล็กก็ได้ฮะ เราใส่เข้าไปก่อนประคองไว้ก่อนฮะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปฮะ ยังไม่ต้องแน่นนะครับเพื่อนให้ขยับได้ นะฮะ เพราะเราต้องกดตัวนี้ให้แนบ ที่ตัว แม่เหล็กถาวรฮะแล้วให้เพื่อนๆหมุนฮะ หมุนในตัวที่มูเล่นะฮะมันจะมี แม่เหล็กตำแหน่งแม่เหล็กอยู่ประมาณยาวประมาณสัก10 เซนนะฮะตรงนี้ ประมาณสักกี่เซนเอ่ย ประมาณ5 เซนตรงนี้ฮะ มันจะเป็นแม่เหล็กถาวรนะฮะมันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้ ให้เราหมุนมาฮะพอหมุนมาเสร็จปุ๊บ ตัว แม่เหล็กก็จะดูด ตัวคอยตัวนี้เข้าไปฮะให้เราดันให้แนบฮะ พอแนบเสร็จเนี่ยเราก็ล็อกเลยฮะ โอเคฮะหลังจากนั้นก็เอา กระดาษออกครับ นี่ฮะ แล้วก็ลองหมุนดูฮะ ว่าไม่สีไม่ขูดนะฮะ เป็นลักษณะนี้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราถอดหัวเทียนออกมาเช็คดูฮะว่ามีไฟไหม โอเคฮะเดี๋ยวเพื่อนสังเกตดูที่ไฟที่เขี้ยวหัวเทียนนะฮะว่ามีออกไหม โอเคนะฮะก็จะเห็นว่าไฟออกที่เขี้ยวหัวเทียนนะฮะ โอเคครับเพื่อน ผมก็ได้เติมน้ำมันเข้าไปละเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะฮะ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะสตาร์ทติดไหม อีกครั้งนะฮะ ครั้งฮะ โอเคครับเพื่อนเครื่องก็สามารถกลับมาติดได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็ขอจบคลิปการนำเสนอการแก้ไขปัญหาเครื่องตัดหญ้า ขนาด 5.5 แรง นะครับที่มาในอาการคอยจ่ายไฟให้หัวเทียนนะฮะมีอาการเสียนะฮะไม่จ่ายไฟ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนคอยนะฮะก็ปัจจุบันก็กลับมา ใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะสตาร์ทง่าย ครับ ก็หวังว่านะฮะคลิปจะเป็นประโยชน์นะฮะให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี ปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะฮะได้นำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบคลิปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ